คุณดารานักแสดงทุกคนและแสดงความยินดีกับรางวัลทุกรางวัลกับ In Young Generation Award 2009 นะคะ ทุกๆคนด้วยค่ะ
จบงาน
ตอนนี้นะคะขอให้ถ่ายภาพตามอัธยาศัยนะคะ สัมภาษณ์กันตามอัธยาศัยนะคะ วันนี้กะละแมต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หน่อยครับ เข้านะครับ ตรงนี้เลยมองล่างเลยนะครับ
เดี๋ยว ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ
เคนอยู่ไหนอ่ะ
ครับช่วยเอียงมาทางนี้หน่อยครับ ทางนี้นะพี่แอน